ตอนนี้เจ๊กุ้งอยู่ที่บ้านนะคะ ตัวนี้ชื่อน้องจาพนมนะคะ ตอนนี้เจ๊กุ้งเกิดปัญหาค่ะ ปัญหาก็คือว่า ทรายแมวเจ๊กุ้งเนี่ยหมด แล้วเจ๊กุ้งก็ซื้อไม่ทันนะคะ หาซื้อไม่ได้เลย เจ๊กุ้งก็เลยจะคิดหาวิธีใช้อะไรเนาะแทนทรายแมวนะคะ ทรายแมวก็จะต้องทำเป็นกระบะน้องแมวเนอะเดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าเจ๊กุ้งใช้อะไรแทนทรายแมวนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจ๊กุ้งค่ะเจ๊กุ้งซอย2นะคะเจ๊กุ้งวันนี้เจ๊กุ้งมากับเครื่องดำๆเครื่องนี้นะคะ เครื่องดำๆเครื่องนี้นะคะ อย่าเพิ่งสงสัยนะคะว่าไอ้เครื่องดำๆเครื่องนี้คืออะไรนะคะ สืบเนื่องมาจากว่าเจ๊กุ้งเนี่ยมีแมว6ตัวนะคะ เลี้ยงแมวอยู่6ตัว ปรากฏว่าช่วงนี้เป็นช่วง ล็อกดาวน์แล้วก็มีช่วง มีปัญหาก็คือปกติเจ๊กุ้งจะต้องซื้อทรายให้น้องแมวนะคะ เป็นห้องน้ำของน้องแมวนะ มีทรายให้น้องแมวเพื่อถ้าคนที่เลี้ยงแมวจะเข้าใจเนอะ เราจะต้องมีกระบะทรายให้น้องแมวใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าของขาดค่ะเจ๊กุ้งหาให้ไม่ได้จริงๆไม่พอกับน้องแมว6ตัวนะคะ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ เจ๊กุ้งก็ กุ้มใจมากๆเลย ไม่รู้จะหาอะไรให้น้องแมวดีนะคะทรายที่จะทำให้เป็นกระบะน้องแมวเนอะเจ๊กุ้งก็เลยคิดไอเดียขึ้นมา <laughs> คิดเองเออเองนะคิดเองเออเองก็เลยซื้อเครื่องดำๆนี้มานะคะ มาจากศูนย์การค้านะเครื่องนี้เจ๊กุ้งซื้อมาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะ 2,000 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะตาม <laughs> พาไปดูนะ ว่าไอ้เครื่องดำๆเนี่ยมันคืออะไร ใช้แทนทรายน้องแมวได้ไหมนะ อันนี้คิดเองทำเองนะ เพราะว่ามีปัญหาเพราะว่าแมว6ตัวเนี่ยของขาดตลาดเจ๊กุ้งหาซื้อทรายให้น้องแมวไม่ได้นะคะ ตามไปดูกันดีกว่าว่าไอ้เครื่องดำๆเนี่ยเจ๊กุ้งซื้อมาทำอะไรนะ แล้วก็ใช้ยังไงกับน้องแมว6ตัวของเจ๊กุ้งนะคะ <laughs> ใครจะเอาไปใช้บ้างก็ได้นะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะลองตามไปดูนะคะ ว่าเจ๊กุ้งทำอะไรกับไอ้เครื่องดำๆนี้กับน้องแมว6ตัวนะคะ <laughs>
ก่อนอื่นเลยนะคะเจ๊กุ้งก็ต้องหาเศษกระดาษนะคะ หาเศษกระดาษมาย่อยก่อนค่ะ เจ๊กุ้งก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าสิ่งที่เจ๊กุ้งทำเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ แต่เจ๊กุ้งก็ต้องลองทำดูนะคะ เพราะว่าแมว6ตัวเนี่ยเจ๊กุ้งหาซื้อ ทรายเนี่ยลำบากมากเลยเลี้ยงมานะคะ เพราะว่าเจ๊กุ้งไม่อยากออกจากบ้านด้วยมีโรควิบวับนะ ไม่อยากออกจากบ้านบ่อยๆอะค่ะ ไปซื้อทรายให้น้องแมวบ่อยๆนะ เจ๊กุ้งก็เลยลองทำวิธีนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ย่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเจ๊กุ้งก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าน้องจะยอมใช้แทนกระบะทรายหรือเปล่านะคะเพราะก่อนหน้านี้น้องใช้กระบะทรายอยู่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่จะใช้แทนทรายแมวนะคะมาลุ้นกันนะคะถ้าไม่สำเร็จก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ <laughs> ลองดูลองดูนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะต่อจากนั้นเจ๊กุ้งก็ต้องเตรียมกล่องนะคะ เตรียมกล่องให้ที่จะทำเป็นกระบะทรายแมวนะคะ นี่ค่ะเตรียมกล่องก่อนนะคะ หากล่องได้แล้วค่ะ ที่ร้านกล่องเยอะนะคะที่ร้านกล่องเยอะจะลองเทสดูนะคะ ถ้าทำแล้วได้ผลเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปนะคะแต่ถ้าไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเจ๊กุ้งไม่อยากออกจากบ้านไปซื้อของบ่อยๆอะค่ะถ้าเราทำเองได้ที่บ้านก็น่าจะดีกว่าเนอะ ค่ะ ส่วนอาหารแมวเจ๊กุ้งก็สั่งทางออนไลน์ได้นะคะพยายามจะไม่อยากออกจากบ้านค่ะ ค่ะอันนี้ขั้นตอนเตรียมกล่องนะคะกล่องก็คือกระบะทรายแมวนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นกระบะพลาสติกนะคะแล้วก็ใส่ทรายลงไปนะคะทรายแมวถุงละ5กิโลนะคะ5กิโลก็ประมาณตก150บาทนะคะถุงหนึ่งเนอะ150บาทก็ใช้ได้ประมาณ1สัปดาห์นะคะ ต่อ1ตัวนะคะต่อ1ตัวนะคะอันนี้เจ๊กุ้งก็ลองดูนะคะเพราะไม่อยากออกจากบ้านนะจะลองใช้ทำแทนกระบะทรายแมวนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ นะคะจากนั้นเจ๊กุ้งก็เอานี่ใส่ลงไปนะคะแทนทรายแมวนะ ว่าน้องจะยอมไหมคะจะยอมใช้กระบะนี้แทนไหมเนาะ ไปลุ้นกันนะคะไปลุ้นกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ต้องลุ้นกันนะคะว่าน้องจะยอมหรือเปล่านะคะ ว่าน้องจะยอมใช้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาของน้องกันนะคะ มาแล้วค่ะเจ้าตัวแสบมาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะอยู่หน้าบ้านนะคะ มาแล้วค่ะ ลุ้นนะคะลุ้นค่ะลุ้นนะคะใช้ไม่ใช้ใช้ไม่ใช้นะคะลุ้นค่ะลุ้นค่ะ จ๊ะเอ๋อะไรเอ่ย <laughs> แม่ทำอะไรให้เนี่ย โอ้ยไม่เอาไม่เอาไปดีกว่า <laughs> ไม่เอาไม่เอาหนูไม่ชอบไปแล้วค่ะไปแล้วแต่ก็ยังวนเวียนอยู่รอบๆนะคะ ก็ต้องลุ้นนะคะลุ้นนะคะ เอาไม่เอาชอบไม่ชอบเนาะลุ้นค่ะลุ้นเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ดูนะคะว่าชอบหรือเปล่า สำเร็จค่ะสำเร็จนะคะใช้แทนทรายได้ค่ะโอ้ยไม่เสียเงินเปล่านะไม่เสียเงินเปล่าจ้า สำเร็จนะจ๊ะสำเร็จจ้าไม่ต้องออกไปซื้อทรายแมวบ่อยๆแล้วนะโอ้ยสำเร็จนะคะ ถ้าใครจะไปใช้บ้างก็ได้นะใช้บ้างก็ได้นะคะน่าจะประหยัดทรายแมวได้นะคะแล้วก็เป็นการรียูสกระดาษด้วยเนื้อกระดาษที่ไม่ใช้อะถ้าเราไปชั่งกิโลขายก็คงไม่ได้กี่ตังค์เนอะ สำเร็จค่ะสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาน้องเนอะค่ะนะคะน้องชอบไม่ชอบนะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วเจอกับเจ๊กุ้งใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะรักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ